เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ค่ะเรามาดูที่เรื่องความสวยความหล่อ จะพูดถึงสาวคนนี้หล่อจังเลย
อืม
พอได้เลื่อนมานะคะ อัปเดตได้เจอรูปเธออุ้ยใครอะตอนแรกดิฉันนึกว่านักแสดงชาย ดิฉันนึกว่าไมค์พิรัชต์นะคะ
เออเหรอ
แต่พอเลื่อนไปเอ้าเฌอเบล เชอเบลค่ะ
ฮะ
สาวเฌอเบลนี่แหละค่ะคุณขา
ไม่ก่อนหน้านี้ไว้ผมยาวมาโดยตลอดแล้วก็
ก็ ใช่ไงก็เป็นผู้หญิงสวยแซ่บ
มาผมบ๊อบนี่ก็ว่านั่นแล้วนะ
ผมบ๊อบในตอนแรกคือจะให้พี่เอเนี่ยทำแบบว่าผมสั้นแบบนี้เลย
หน้าไม่ให้เลยล่ะ
<laughs> ได้ไหม นะคะคุณผู้ชมเป็นลุคล่าสุดนะคะที่เหมือนเป็นการถ่ายนะคะถ่ายแบบนะคะ คุณขาก็เรียกได้ว่าเป็นลุคใหม่ที่เราเลื่อนไปเจอแล้วแบบตกใจว่าโอ้
โอ้โห เฮ้ยหล่อจริง
ขนาดนี้เลยโอ้ดูแบบว่าดู
แมนแมนเลย
มุมแบบคล้ายๆนะคล้ายๆไหมนะพี่เอ
อืม เออเหมือนจริง
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็โดยนะคะ เขาให้สัมภาษณ์กับทางโต๊ะข่าวมายาด้วยนะคะบอกว่ามีคนเนี่ยทักว่าเฌอเบลลุคผมสั้นนึกว่าฝาแฝดไมค์พิรัชต์เลยนะเนี่ยนะคะเขาบอกว่ารู้สึกว้าวมากตอนแรกก็คิดนะว่าแบบตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงถูกใจนะคะก็เขาบอกว่าเบาหัวเลยถือว่าเปลี่ยนลุคเขาบอกงี้นะคะส่วนเรื่องผลงานกำลังดูบทหลายเรื่องมากจะบอกว่ามีค่ายหนังและค่ายละครมาติดต่อเยอะมากเลยนะคะสำหรับเธอก็อัปเดตมาด้วยเขาบอกว่าแต่ว่าประเด็นตอนนี้ก็คือเฌอเบลอยากได้บทที่ท้าทายมากที่สุดก็เป็นกำลังใจให้กับเฌอเบลด้วยนะคะรอติดตามผลงานเพราะว่าตอนนี้เหมือนเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ
อืม อืม
สำหรับเฌอเบลนั่นเองค่ะ
อืม
เขาก็แบบว่าตอนแรกก็กังวล
ใช่
แต่สักพักก็
แต่ไม่ต้องเลยอ่ะมันได้
ตอนยิ้มก็น่ารักก็มีความ
มันได้มันได้จริงๆอืม
น้องก็มีความเฌอเบล นะคะเนี่ยอันนี้ไม้เนี่ย
อันนี้ไม้นะแล้วเดี๋ยวให้ดูเฌอเบลนะ
คล้ายๆกันนะ แต่ต้องแบบต้องใช้คล้ายๆกันแต่ถ้าเลือกลุคที่ไม้แบบว่าเข้มๆมาเมื่อก่อนที่แบบว่าทำใจตาเข้มแล้วก็ลุคแบบสีดำโทนอย่างเงี้ยนะโอ้โหนึกว่าฝาแฝดกันเลยจ้าก็เลยนำมาฝากกันสำหรับเฌอเบลนะคะดูฉันเลื่อนไปดูก่อน
เออ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรอติดตามผลงานอยู่นะคะเพราะว่าเฌอเบลก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ มีฝีมือการแสดงที่เฉียบขาดมากจริงๆไม่ว่าจะเล่นบทไหนนะคะพวกเราก็ถูกอกถูกใจตั้งแต่บทสาวเจ้าน้ำตาหรือจะมาเล่นร้าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ได้หมดจริงๆ
ถูกต้อง
สั่งสมประสบการณ์ทางด้านการแสดงมาอย่างยาวนานนะคะก็ทำให้พวกเรานั้นได้เห็นผลงานการแสดงได้เห็นพัฒนาการด้านต่างๆของน้องมากมายหลากหลายนะคะเดี๋ยวรอดูว่า ลุคผมสั้นนั้นคืออย่างไร
ใช่แล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นติดตามดูเพราะว่าเราจะเห็นลุคที่เขาแบบผมยาวแบ๊วแบ๊วหวานหวานโอเคเห็นมาแล้วทีเนี้ยมาเป็นแบบลุคเท่ๆผมสั้นดูแบบว่าเป็นแบบเฮ้ยหล่อดูเป็นผู้ชายแบบหล่อจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติฝนไปตัดอย่างนี้ได้ไหมพี่
ก็
ได้ไหม
กำลังจะทักอยู่ ก็กำลังจะทักอยู่ว่า
จะทักว่าอย่าไปตัดเถอะฝนเอ้ยอย่างเงี้ยเหรอคะ
อย่าหาทำนะ นะคะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะเป็นเรื่องราวของสาวเฌอเบลล์นะคะ